เอาล่ะทุกคนเข้าใจอาการบาดเจ็บของจี้โม่แล้วใช่หรือไม่ แม้ตอนนี้จะไม่เป็นอะไร แต่สักวันหนึ่งอาจเกิดอาการได้ ดังนั้นทุกคนต้องไม่คลายความกังวลและเตรียมพร้อมตลอดเวลาเข้าใจหรือไม่ เข้าใจขอรับ ดีมาก ถ้าเช่นนั้น ฮะ ในที่สุดก็จบสักที ถ้าเช่นนั้น เรามาต่อกันที่หัวข้อที่สองกันเลย อะ ยังมีหัวข้อที่สองอีกเหรอ หัวข้อที่สองก็คือ ความรับผิดชอบต่ออาการบาดเจ็บของจี้โม่ เฉียนฮวง เจ้าพูดมา ขอรับ ก้าวออกมา ที่จี้โม่ได้รับบาดเจ็บ เป็นเพราะข้าปกป้องได้ไม่ดี ความรับผิดชอบทั้งหมดอยู่ที่ข้า ข้ายินดีที่จะยอมรับการลงโทษทั้งหมดจากเผ่า เฉียนฮวง นายไม่ต้องรับผิดชอบหรอก เพราะฉันไม่ได้ ฮึ เฉียนฮวง เมื่อตอนที่เจ้าพาจี้โม่ออกไป เราได้เตือนเจ้าเป็นพันครั้งแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะทำให้จี้โม่บาดเจ็บได้ถึงเพียงนี้ ตอนนี้จะให้โอกาสจี้โม่พูดไม่ได้ มิเช่นนั้นจะทำลายแผนของข้า แม้ว่าเจ้าจะเป็นเทพอารักษ์ของเผ่าสิงโตบินของเรา แต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการลงโทษได้ เพราะข้าไม่ดีเอง ข้ายินดีรับโทษทุกอย่าง แต่ว่าข้าหวังว่าในอนาคต ข้าจะสามารถปกป้องจี้โม่ต่อไปได้ เพื่อชดเชยความผิดพลาดครั้งก่อนของข้า อะไรนะ ท่านทำตัวเมียบาดเจ็บ ท่านยังมีสิทธิ์ปกป้องจี้โม่ต่อไปได้อย่างไร ตอนนี้ถึงคราวที่เราจะปกป้องตัวเมียแล้ว ใช่แล้ว ก่อนนี้เราเชื่อใจท่านมากเกินไป แต่ท่านทำให้ตัวเมียบาดเจ็บ ท่านควรจะรู้ตั้งแต่วินาทีที่ตัวเมียได้รับบาดเจ็บแล้ว ท่านน่ะไม่มีคุณสมบัติที่จะปกป้องนาง เราจะไม่ปล่อยให้คนที่ทำผิดพลาดมาปกป้องตัวเมียอีกต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับหัวหน้าเฒ่าและออกกลุ่มนี้นะ ฉันแค่หกล้มธรรมดาธรรมดา ทำไมพวกเขาต้องลงโทษเชียนฮวง ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยล่ะ ไม่ได้ ฉันจะปล่อยให้เชียนฮวงเกิดเรื่องไม่ได้เด็ดขาด เออ ท่านหัวหน้า คือว่า จี้โม่ เจ้าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เราจะให้คำอธิบายกับเจ้าอย่างแน่นอน แปลกจัง ทำไมหัวหน้าไม่ฟังที่ฉันพูดเลยล่ะ นี่เชียนฮวง เจ้าได้ยินแล้วนะ จากนี้ไปเจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะปกป้องจี้โม่อีกต่อไปแล้ว เออ ข้า ใช่แล้ว ข้าทำให้จี้โม่บาดเจ็บ ข้า ข้าจะมีสิทธิ์ปกป้องนางต่อไปได้เช่นไรกัน จีโม่ เจ้า เจ้าต้องดูแลตัวเองนะ แม้ข้าจะไม่มีคุณสมบัติที่จะปกป้องเจ้าแล้ว แต่ว่าข้าหวังว่าเจ้าจะมีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขตลอดไปนะ ท่านหัวหน้า ก่อนนี้เชียนฮวงเป็นเทพอารักษ์ของเผ่าสิงโตบิน มีส่วนสนับสนุนการพัฒนาเผ่าสิงโตบินของเราเป็นอย่างมาก เรากีดกันสิทธิ์ในการปกป้องตัวเมียโดยตรง นี่มันไม่เกินไปหรือขอรับ เจ้าหุบปาก ตัวเมียเกี่ยวข้องกับอนาคตของเผ่าสิงโตบินของเรา ห้ามมีอะไรผิดพลาดเป็นอันขาด ฮึ พวกเจ้าทั้งหมดฟังให้ดี เชียนฮวงคือบทเรียนของทุกคน เมื่อพูดถึงการปกป้องตัวเมีย ไม่มีการต่อรอง หากทำผิดต้องโดนลงโทษ อ้อนวอนใครก็ไม่มีประโยชน์ จี้โม่ ตอนนี้ถึงตาเจ้าแล้ว เออ เออ ท่านหัวหน้า ฉันขอพูดอะไรหน่อยนึง จี้โม่ เจ้ามีอะไรจะพูดก็พูดตรงๆมาเลย ฉันก็แค่อยากจะพูดสองเรื่อง เรื่องแรก เชียนฮวงไม่ได้ทำอะไรผิด เรื่องที่สอง ฉันต้องการให้เชียนฮวงปกป้องฉัน จีโม่ ข้าทำผิดครั้งใหญ่ จีโม่ยังคงปกป้องข้า นาง ทำไมนางถึงใจดีเช่นนี้นะ ตัวเมียต้องการให้ท่านเชียนฮวงปกป้องนางต่อไปหรือ หรือว่านางยกโทษให้ท่านเชียนฮวงแล้ว ตัวเมียใจดีเกินไปแล้ว ท่านเชียนฮวงทำผิดพลาดครั้งใหญ่นางก็ไม่โกรธเลย แต่ท่านหัวหน้าเพิ่งบอกว่าเรื่องการปกป้องตัวเมียใครทำผิดก็ต้องรับผิดชอบนะ ใช่ใช่ เป็นไปไม่ได้ที่ท่านหัวหน้าจะเห็นด้วยกับตัวเมียและยอมให้ท่านเชียนฮวงปกป้องนางต่อไป ได้ เช่นนั้นก็ให้เชียนฮวงปกป้องต่อไป สำเร็จแล้ว หลังจากที่เจอกับเรื่องนี้ คาดว่าความสัมพันธ์ของจี้โม่และเชียนฮวงคงจะพัฒนาต่อไป ฮะ อ๋อ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ข้าจะได้เข้าใกล้ตัวเมียนะ นึกไม่ถึงเลยว่าจะถูกท่านหัวหน้าขัดคอเอา โอ้ยข้าไม่ยอม ข้าคิดว่าโอกาสของข้าจะมาถึงแล้วซะอีก นึกไม่ถึงเลยว่าจะถูกท่านเชียนฮวงแย่งไปอีกแล้ว เจ้ามีโอกาสซะที่ไหน ข้าคือผู้ที่แข็งแกร่งอันดับที่สองของเผ่า ต่อไปก็ต้องเป็นตาของข้าสิ เงียบเดี๋ยวนี้นะ ทุกคนเงียบ จี้โม่ได้รับบาดเจ็บ ห้ามใครส่งเสียงดัง หากใครพูดไร้สาระอีกแล้วก็ ก็ออกไปให้หมด ฮึม หุบปากทันที ชู ขอบคุณนะท่านหัวหน้า เจ้าไม่ต้องขอบคุณใคร <laughs> ที่จริงแล้ว ข้าควรจะขอบคุณเจ้าแทนเชียนฮวง ที่เจ้าให้โอกาสเชียนฮวงอีกครั้งหนึ่ง ฮะ ที่แท้ หัวหน้าเฒ่านี้ก็ไม่ได้คิดจะตัดความสัมพันธ์กับเชียนฮวงสินะ จีโม่ ขอบคุณเจ้าที่ให้อภัยข้านะ ข้าสาบานต่อเทพออก ต่อจากนี้ไป ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าพบกับอันตรายอีกแน่นอน เชียนฮวง คนที่ควรจะขอบคุณคือฉันมากกว่านะ เออ อะ อืม เอาล่ะ เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เอ๊ะ ในที่สุดก็จบลงสักที ต่อไปมาต่อกันที่หัวข้อสุดท้าย เลือกออกมาดูแลจี้โม่ อะ จี้โม่ นี่คือจุดประสงค์สูงสุดของข้าในการจัดการประชุมในครั้งนี้ อะไรนะ ยังไม่จบอีกเหรอ ท่านหัวหน้า มีเชียนฮวงดูแลฉันก็พอแล้ว ไม่ต้องเลือกคนอื่นแล้วล่ะ มีเชียนฮวงดูแลเจ้า ที่จริงข้าก็รู้สึกโล่งใจ เพียงแต่เชียนฮวงคือเทพอารักษ์ เขาไม่สามารถอยู่เคียงข้างเจ้าได้ตลอดเวลาหรอกนะ ออกที่เราเลือกสามารถดูแลเจ้าเป็นการส่วนตัวได้เมื่อเชียนฮวงไม่อยู่ ไม่ต้องหรอกท่านหัวหน้า ฉันดูแลตัวเองได้ ไม่ขอรบกวนแล้วล่ะ จะเป็นการรบกวนได้เช่นไร การดูแลเจ้าเป็นงานที่มีเกียรติสำหรับออกในเผ่าสิงโตบินของเราเชียวนะ จี้โม่ ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว ฟังการจัดเตรียมของข้าก็พอ เออ ท่านหัวหน้า หัวหน้าเฒ่าไม่ให้โอกาสฉันพูดอีกเลย เธอคิดจะทำอะไรกันแน่นะ ตอนนี้มีงานที่ยากลำบาก และมีเกียรติที่จะมอบหมายกับพวกเจ้าดูแล นั่นคือการดูแลจี้โม่ เป็นการส่วนตัว ใครอยากทำงานนี้บ้าง ข้า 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 ท่านหัวหน้า ท่านต้องเลือกข้านะ ข้าเก่งที่สุดในการต่อสู้ประชิดตัว ข้าเอง ข้าสามารถทำอาหารได้ ทำให้เตียงอุ่นเป็นนะ รับรองได้ว่าตัวเมียจะได้รับความอบอุ่นในตอนกลางคืนอย่างแน่นอน ข้าสิ หากให้ข้าดูแลตัวเมีย ไม่แน่ว่าวันเวลาผ่านไป ข้าอาจจะรักตัวเมียก็ได้ วันเวลาผ่านไป อาจจะรักกัน หัวหน้าเฒ่าในที่สุดฉันก็เข้าใจเจตนาของเธอแล้ว ที่พูดเลอะเทอะมาตั้งนาน ที่แท้ก็ทำเพื่อสิ่งนี้สินะ จี้โม่ ในเมื่อทุกคนมีความกระตือรือร้น เจ้าก็เลือกเอาสักคนสิ ปฏิเสธไม่ได้นะ จำเป็นต้องเลือกเพื่อความปลอดภัยของเจ้าเอง <laughs> เออ หัวหน้าเฒ่า ฉันอายที่จะปฏิเสธคำพูดที่ชอบธรรมของเธอจริงๆ แต่ว่าหัวหน้าเฒ่า เธอคิดว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้หรือไง เอาล่ะ ในเมื่อท่านหัวหน้าพูดเช่นนั้น ข้าเองก็จะเลือกแล้วนะ ตัวเมียต้องเลือกข้า นางมองมาที่ข้าแล้ว เจ้าอย่าคิดไปเองสิ นางเลือกข้า เลือกข้าแน่นอน ตัวเมียเลือกข้าสิ ข้าเชื่อสายตาเจ้านะ ท่านหัวหน้า ท่านทำเรื่องให้ซับซ้อนจริงๆ ที่จริงแล้ว ท่านอยากให้จี้โม่มีคู่ครองเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่ เจ้าเดาถูกแล้ว ตัวเมียคุณภาพสูงเช่นจี้โม่ จะมีคู่ครองคนเดียวได้เช่นไรล่ะ ยิ่งมากก็ยิ่งดี ด้วยวิธีนี้เผ่าสิงโตบินของเราจะได้เติบโตอย่างรวดเร็ว สุดยอดไปเลย ท่านหัวหน้านี่สุดยอดจริงๆเลยนะ จี้โม่ไม่สามารถหาเหตุผลมาปฏิเสธท่านได้ ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ใช่สิ ข้าเป็นหัวหน้ามากี่ปีแล้วล่ะ <laughs> ต่อไปก็ดูว่าจี้โม่จะเลือกตัวผู้ตัวไหน ฉันเลือกซือวี ฮะ อะไรนะ อะไรกัน เย้ ขอบคุณพี่สาวที่เลือกข้า ข้าดีใจที่สุดเลยล่ะ <laughs> ที่จริง ฉันต่างหากที่ควรขอบคุณเธอนะ ถ้าไม่มีเธอ ฉันก็ไม่รู้จะเลือกใครแล้วจริงๆ นี่จี้โม่ ทำไมเจ้าเลือกเสี่ยวีล่ะ เสี่ยวอียังเด็ก นางดูแลเจ้าไม่ได้หรอกนะ เจ้าควรเลือกออกตัวผู้ที่แข็งแกร่งต่างหาก ท่านหัวหน้า เสี่ยวอีไม่มีปัญหาหรอก ใช่หรือเปล่าเสี่ยวอี ร่างกายแข็งแรง หัวหน้าเฒ่าในที่สุดความตั้งใจจริงของเธอก็ถูกเปิดเผยสินะ ท่านหัวหน้าได้โปรดเชื่อใจเสี่ยวอี เสี่ยวอีดูแลพี่สาวได้แน่นอน เออ ท่านหัวหน้ายังมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันกับเสี่ยวอีจะไปทำเกลือ ยังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่รอรับการรักษานะ เออ ข้าไม่มีอะไรแล้วล่ะ งั้นเราไปก่อนนะ เสี่ยวอีเราไปกันเถอะ เอ๊ะ จะไม่ปล่อยให้หัวหน้าเฒ่าฉวยโอกาสกับเรื่องนี้อีกแล้ว รีบหนีดีกว่า ข้าจะไปปกป้องจี้โม่ ท่านเชียนฮวง ปกป้องจี้โม่ให้ได้นะ อย่าปล่อยให้นางล้มอีกล่ะ รู้แล้วนะ ประมาทแล้วสิ ข้าไม่ได้นึกถึงเสี่ยวอีเลยสักนิดนึง เฮ้อ อยากให้จี้โม่มีคู่ครองมากกว่านี้ ทำไมถึงได้ยากขนาดนี้นะ พี่สาว นี่คือหม้อดินที่ข้าเตรียมไว้ใช้ได้หรือไม่ นี่คือหม้อหินที่ทำจากหินทั้งก้อน เยี่ยมเลย ลำบากเสี่ยวอีแล้ว เรามาตั้งไฟต้มเกลือกันเถอะนะ มีเกลือแล้วแม่ของเธอก็จะดีขึ้น ในที่สุด ฉันก็กลับมาสู่เส้นทางปกติที่คนทะลุมิติมาควรใช้ เอ๊ะ พี่สาว ข้าทำเอง พี่สาวสั่งให้ข้าทำก็ได้ อย่าทำเองเลยนะ หากพี่สาวบาดเจ็บต้องไม่ดีแน่ เสี่ยวอี ฟังที่ฉันพูดนะ ตั้งแต่วันนี้ไป เธอต้องปฏิบัติกับฉันเหมือนคน เหมือนออกธรรมดา ฉันตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้ว ว่าจะนำออกทั้งหมดไปสู่อารยประเทศ ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มที่เสี่ยวอีกันเถอะ ฉันก็เหมือนกับเธอ เป็นตัวเมียธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษหรอกนะ เอ๊ะ พี่สาวสวยขนาดนี้ รู้เรื่องมากมายขนาดนี้จะเหมือนออกธรรมดาได้เช่นไรกันล่ะ และที่พี่สาวเลือกข้า ไม่ใช่ว่าให้ข้าดูแลพี่หรอกเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันต้องการจัดการกับท่านหัวหน้า ไม่อย่างนั้นการประชุมก็จะไม่มีที่สิ้นสุดสักทีหนึ่ง เสี่ยวอี ยังไงเธอก็ต้องจำเอาไว้ว่าคนทุกคนออกทุกตนเท่าเทียมกัน ไม่มีใครสูงกว่าใครเข้าใจไหม อืม ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่เสี่ยวอีก็จำไว้หมดแล้ว ข้าจะเชื่อฟังพี่สาวนะ ดีแล้วล่ะ เรามาจุดไฟกันเถอะ อะ ถึงไฟจะถูกจุดให้ติดแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่จุดไฟแล้วรู้สึกอิ่มเอมใจขนาดนี้ พี่สาว เทน้ำทะเลลงไปหมดเลยหรือไม่ อือ เทหมดเลย พี่สาว จากนั้นเราต้องทำอย่างไรล่ะ จากนั้นเราต้องรักษาระดับไฟและรอให้น้ำเดือดจนแห้ง ถ้าเป็นกรรมวิธีการผลิตเกลือในสมัยใหม่ ฉันก็ไม่แน่ใจจริงๆ ทำได้แค่ใช้วิธีการต้มเกลือที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดเท่านี้ อ่า นี่เป็นวิธีทำให้เกลือออกมาเหรอ ตื่นเต้นมากเลย เกลือที่จะช่วยชีวิตแม่ได้ หน้าตาจะเป็นเช่นไรนะ เสี่ยวอี ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ยังต้องรออีกสักพักหนึ่ง เรามาคุยกันก่อนเถอะ เสี่ยวอี ทำไมเธอถึงชื่อซืออีล่ะ ใครเป็นคนตั้งชื่อให้เธอ อ่าแม่ตั้งให้ข้า ข้าเกิดในฤดูหนาว และแม่บอกว่าในฤดูหนาวออกทุกตัวต่างโหยหาฤดูฝน ดังนั้นจึงตั้งชื่อข้าว่าซือวี ฤดูหนาวฤดูฝนที่นี่มีแค่สองฤดูเหรอ อ่า ข้าเป็นตัวแทนของความหวังในฤดูฝน มีของกินหลายอย่าง ทุกคนต่างชอบฤดูฝนมาก และเมื่อถึงฤดูหนาวจะไม่มีอาหารกิน เผ่าจะอดอาหารสัตว์จำนวนมากจนตาย พ่อข้าก็ตายในฤดูหนาวน่ะ ชีวิตในสมัยโบราณลำบากจริงๆนะ ไม่น่าแปลกใจที่หัวหน้าเฒ่าต้องทำงานหนักเพื่อจัดหาคู่ครองให้กับฉัน เธอจะต้องอยู่เพื่อเผ่าต่อไป เสี่ยวอี เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ต่อไปจะไม่มีใครต้องหิวในฤดูหนาวอีกแล้วล่ะ อะ เกลือที่เราต้มสามารถเก็บไว้รักษาอาหารได้จนถึงฤดูหนาวเลยเชียวนะ อะไรนะพี่สาว พูดจริงเหรอเนี่ย อาหารสามารถเก็บรักษาไว้ได้ถึงฤดูหนาวได้จริงๆเหรอ อืม เมื่อเกลือเดือดออกมาแล้ว ฉันจะสอนวิธีถนอมอาหารให้เอง พี่สาวรู้ทุกอย่าง น่าอัศจรรย์มากๆเลย ในทวีปออกของเราไม่เคยมีออกตนไหนที่แข็งแกร่งไปกว่าพี่สาวอีกแล้วล่ะ บางทีออกที่อ้างว่าเป็นนักเดินทางข้ามเวลาเมื่อพันปีที่แล้วอาจเทียบไม่ได้กับพี่สาวเลยนะ ไม่ดีเท่าพันปีที่แล้วเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เสี่ยวอี เมื่อกี้นี้เธอพูดว่าอะไรนะ นัก นักเดินทางข้ามเวลาเหรอ ใช่แล้วล่ะ นางเรียกตัวเองว่านักเดินทางข้ามเวลา แม้ว่าเราจะไม่เข้าใจความหมาย แต่ทุกคนก็เรียกตามนั้น พี่สาวรู้จักนางหรือไม่ เรื่องราวของนางโด่งดังมากในทวีปออกเลยนะ และได้รับการเล่าขานมาเป็นเวลานับพันปี เออ อาจเป็นเพราะที่ของฉันค่อนข้างห่างไกล เรื่องนี้เลยเล่าขานไปไม่ถึงน่ะ เสี่ยวอี เล่าเรื่องนักเดินทางข้ามเวลาคนนี้ให้ฟังหน่อยสิ ฉันอยากรู้มากเลย มีคนทะลุมิติเหมือนฉันแล้ว อยู่ในโลกนี้จริงๆเหรอ อ่ะได้สิ ข้าเล่าเรื่องได้ดีที่สุดเลย ตอนนี้ข้า อะ แย่แล้วแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้น เออ ตอนนี้ร่างกายแม่ของซูอีเริ่มสั่นเหมือนกับ เหมือนกับว่าจะไม่ได้แล้ว ท่านหัวหน้าขอให้ข้าพาพวกเจ้าไป อะ อะไรนะ เสี่ยวอี ไม่ต้องกลัวนะ เกลือใกล้จะสุกแล้วล่ะ รีบเตรียมภาชนะ เราจะรีบนำเกลือไปช่วยชีวิตคนได้ทันที ท่านหัวหน้า มันไม่ได้ผลจริงๆ รีบเผานางซะ มิเช่นนั้นทั้งเผ่าของเราเกี่ยวพันไปด้วย ไม่ได้นะ เราให้จี้โม่มาก่อนเถอะ จี้โม่บอกแล้วว่ารักษาโรคนี้ได้ ข้าเชื่อว่านางทำได้แน่นอน เพราะว่าเรื่องนี้ทำให้ตัวเมียได้รับบาดเจ็บ ปล่อยให้ตัวเมียได้ลองทำดูเถอะนะ ตัวเมียถูกเทพออกส่งมาเพื่อช่วยเรา นางต้องสามารถรักษาผู้ป่วยได้อย่างแน่นอน แต่ว่าให้ตายสิ ไอ้พวกโง่นี่ ทำไมถึงได้ดื้อรั้นอย่างนี้นะ ดูนั่น จิโม่มาแล้ว อะ ทุกคน เกลือมาแล้วล่ะ ว้าว นั่นคือสิ่งที่ตัวเมียเรียกว่าเกลือหรือ สวยจริงๆ ตัวเมียเก่งมาก สามารถทำของสวยๆงามๆเช่นนี้ได้อีกด้วยนะ นั่น นั่นคงไม่ใช่แก่นแท้แห่งทะเลหรอกนะ เกลือกับแก่นแท้แห่งทะเลที่ตัวเมียนั่นพูดถึงคือสิ่งเดียวกันหรือ เอ๊ะ จี้โม่ นี่เจ้าใส่เกลือลงไปในอาหารเหรอ เอ๊ะ ใช่แล้วล่ะท่านหัวหน้า ใส่เกลือลงไปในอาหาร หลังจากที่กินเข้าไปแล้ว เธอก็จะดีขึ้นในทันทีล่ะ เอ๊ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ป่วยหนักจนไม่อยากอาหารเลยนะ เอ๊ะ ท่านหัวหน้าวางใจเถอะ ใส่เกลือลงไปแล้ว เธอจะต้องชอบแน่ๆ มาเถอะ เมื่อกินแล้ว อีกไม่ช้าเธอก็จะดีขึ้น อ้า อ้าปากเร็วเข้า เออ อ้า แม่ แม่ แม่เป็นเช่นไรบ้าง อะ อร่อยจังเลยนะ ข้าอยากกินอีก อืม ไม่ต้องรีบร้อนนะ ยังมีอีกเยอะเลยล่ะ นาง นางกินได้จริงๆ สีหน้าแม่ของซือวีเป็นสีแดงแล้ว นางอาการดีขึ้นจริงๆล่ะ ตัวเมียแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ท่านแม่หมอบอกว่าผู้ป่วยเหล่านี้รักษาไม่ได้ แต่ตัวเมียทำให้หายขาดได้ในทันที ตัวเมียดูแลผู้ป่วยได้อ่อนโยนมากๆ จู่ๆ ข้าก็อยากป่วยให้ตัวเมียดูแลแล้วล่ะ สมกับที่เป็นคู่ครองของข้า จีโม่ นางรู้วิธีรักษาโรคนี้จริงๆด้วย ฮึ เป็นไปได้เช่นไร เห็นได้ชัดว่ามีชนเผ่าใหญ่เพียงไม่กี่เผ่าที่อาศัยอยู่ในตอนกลางของทวีปเท่านั้น ที่รู้วิธีการรักษา ทำไมนางถึงรู้ได้นะ เออ ท่านหัวหน้า เกลือที่เหลือให้กับผู้ป่วยรายอื่นแล้วใช่หรือไม่ ได้เพิ่มลงในอาหารให้พวกนางกินตามที่เจ้าบอกแล้วล่ะ จี้โม่ ขอบใจเจ้ามากเลยนะ เจ้ารักษาตัวเมียเหล่านี้เท่ากับว่าช่วยเผ่าสิงโตบินทั้งเผ่าเลย ท่านหัวหน้า อย่าเพิ่งรีบขอบคุณเลย ตอนนี้พวกเธอแค่อาการดีขึ้นเล็กน้อย พวกเธอจะต้องกินอาหารที่มีเกลืออยู่พักหนึ่งเพื่อให้อาการดีขึ้นอีกนะ ดังนั้นเราเลยต้องการเกลือมากขึ้น โอ้ จี้โม่ เจ้าพูดมาเถอะ เราต้องทำเช่นไร ในการทำเกลือให้มากขึ้น จะต้องใช้น้ำทะเลมากขึ้น เครื่องปั้นดินเผามากขึ้น ฟืนมากขึ้น เอ๊ะ ข้าจะพาคนไปตักน้ำทะเลตามข้ามา ฟิบ ข้าจะเตรียมเครื่องปั้นดินเผา ไปกันเลย ที่เหลือตามข้าไปเก็บฟืน เอ๊ะ ทำไมถึงเรียกแบบนี้นะ แม่อาการดีขึ้นแล้ว ขอบคุณพี่สาวที่ช่วยแม่ของข้าเอาไว้นะ พี่สาว ต่อไปอยากให้เสี่ยวอีทำอะไร ขอแค่พี่เอ่ยปากเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นเสี่ยวอีไปเตรียมการผลิตเกลือกันเถิดนะ เอ๊ะ ได้สิ ฉันก็จะได้ถือโอกาสถามเสี่ยวอีถึงคนที่ทะลุมิติมาคนนั้นด้วย ตัวเมียนี้ต้องการสร้างแก่นแท้แห่งท้องทะเลเพื่อช่วยชีวิตผู้คนอีกหรือ หากเป็นเช่นนี้ต่อไป แผนการของข้าที่จะทำให้เผ่าสิงโตบินอ่อนแอลงก็ต้องล้มเหลวสิ ฮึ ไม่ได้การละ ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกเด็ดขาด